สวัสดีนะครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่หน้าบริษัทนากาชิอุตสาหกรรมนะครับ วันนี้เราจะมาส่งภาค อีสานกันนะครับผม วันนี้เราเตรียมรถไว้ส่งกันอ่าสี่ห้าคันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับผม พี่น้องนะครับ ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ รอเลยนะครับ วันนี้ วันนี้นะครับ เป็นบริษัทเราสุดยอดนะครับ เสียง โอ้โห แน่นอน เดี๋ยวภาคเหนือภาคอีสานเจอกันนะครับผม อันนี้เราอยู่กันหน้าบริษัทเลยนะครับ นากาชิอุตสาหกรรมจำกัดนะครับผม วันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับ ลำปางนะครับ น่านนะครับ พะเยานะครับ เชียงรายนะครับ วันนี้เราจะขึ้นของไปส่งกันนะครับ ยังไงก็ สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ เราไม่หยุดนะครับ เราไม่หยุดนะ เราส่งกันตลอดนะครับผม ปีใหม่นะครับ เราส่งกัน ไม่มีวันหยุดนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับ มากับพี่พจน์ยโสเลย ยังไงสั่งเข้ามานะครับ มีความสุขกันนะครับ มากับช่องพี่พจน์ยโส ครับเดี๋ยวเจอพี่พจน์ทุกคนนะครับวันนี้มีมาบุกถึงโรงงานนะครับ
เอฟซีกันนะครับขอบคุณ
วันอาทิตย์นะครับ อันนี้อันนี้มาจากจังหวัด จังหวัดเลยนะครับ นั่งรถมานะครับ กับขับรถมานะครับ อีกจังหวัดหนึ่งนะครับ มาสองจังหวัดตัวนี้อยู่หน้าโรงงานเลยวันนี้เราจะขึ้นของกันนะครับ หลายๆคันเดี๋ยวมาฟังนะครับ ด้านในนะครับ เสียงตัวนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ลูกค้ารีบจองเลยนะครับ แต่เราไม่หยุดนะครับ ลูกค้าโทรมาจองเลยนะครับ เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านเลยนะครับ แต่ถ้าจะมาที่โรงงานก็ได้นะครับ เรามีของกันตลอดนะครับ เรามีของกันตลอดโอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ เอฟ ซี เลยนะครับ มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
จังหวัดเลย
จังหวัดเลยนะโอเคขอบคุณมากครับผม อันนี้มาจากจังหวัดเลยนะครับ พี่เขา พี่อยู่จังหวัดไหนครับเนี่ยมาอีกเจ้าหนึ่ง สายสี่นะโอเคนะครับ มากันเยอะเลยนะครับ วันนี้มาสองเจ้านะครับ เสียงอยู่ประมาณนี้นะครับ สุดยอด ถูกใจนะครับพี่เสียงที่ออกมากับคุ้มค่ากับเงินเนาะโอเคขอบคุณครับ ลูกค้าดูนะครับ อันนี้สินค้าที่เราจะจัดส่งกันคืนนี้นะครับรถรออยู่ด้านหน้าเดี๋ยวมากันนะครับลูกน้องผมโอเคเราไม่ต้องเราไม่ต้องจ่ายเงิน ไม่ต้องโอนเงินนะครับ เดี๋ยวเจอกันหน้าบ้านนะครับ ลูกค้าอันนี้ลูกค้าผมถูกใจนะครับ กับการที่ไปเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านเราฟังเสียงก่อนเนาะแล้วค่อยจ่ายเงินกันตรงนั้นนะครับผมโอเค ถูกใจนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่จังหวัดเลยเนาะเดี๋ยวผมไปถ่ายทำคลิปวิดีโอที่บ้านอีกทีนึงครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่กระทุ่มแบนนะครับ ในกรุงเทพนี่เองนะครับ ไปดู ตามรีวิวของพี่พจน์นะครับ ตรงนี้ชุดนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ เบสตัวนี้ออเดอร์หกนะครับ แล้วก็เสียงกลาง สิบสอง นิ้วครับผม ตัวนี้ใช้บลูทูธได้ ยู เอส บี ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบส ตัวนี้เบส ห้าร้อย วัตต์ออเดอร์หกนะครับ แล้วก็เสียงกลาง ห้าร้อย วัตต์เนาะ แล้วก็ power พันคูณพันนะครับ แล้วก็ pre cross บลูทูธตัวหนึ่ง ตัวนี้เราจะแยก sub นะครับ ฝั่งนี้เล่นกลางนะครับ ฝั่งนี้เล่นเบสนะครับ เบสเหมือนเดิมนะครับ เราปรับด้านหลังนะครับ ลูกค้า โอ้โห เหยียบปลั๊ก แบบหนึ่งนะครับ <laughs> โอเค เปลี่ยนเพลงนิดหน่อย โอเค เสียงกลางก็ปรับด้านหน้าเลย โอเคนะครับ สายเราแถมแบบนี้นะครับ เป็น Speakon นะครับ เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ดึงออกมานะครับ แล้วก็หมุนนะครับ ตรงนี้นะครับ เสียบ แล้วก็หมุน จบเลยนะครับ ตัวนี้ติดต่อต่อง่ายๆนะครับ ตัวนี้ครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องเราด้วยนะครับผม โอเค เสียงสุดยอดนะครับพี่ ตัวนี้ครับ ขอบคุณครับ ดูช่องเราวันเดียวเนาะ ไปเจอกันเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Rock.